ดวงชะตาท่านที่จะรวยในรอบสัปดาห์นี้ได้แก่ราศีตุลฟันธงครับเนื่องจากตอนนี้ลัคนาราศีตุลมีดาวอังคารโคจรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมไป 45 วันชาวราศีตุลจากนี้ไปรวยฟันธง เริ่มเรียนโหราศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องตรงที่ว่าเราไปเรียนม.4 ที่มัธยมวัดมงกุฎกษัตริย์มันใกล้หอสมุดแห่งชาติก็เริ่ม ไปนั่งอ่านตำราโหราศาสตร์จริงๆแล้วก็ตามเพื่อนไปอ่ะคือตรงนั้นมันมีโรงเรียนราชินีโรงเรียน สตรีวิทย์โรงเรียนหลายโรงเรียนทุกคนก็ต้องไปรอพ่อแม่มารับที่หอสมุดแห่งชาติ เพื่อนๆเราก็จีบสาวเราก็ปะตามไปแต่ว่าเราไปนั่งอ่านหนังสือที่มันอยู่บนโต๊ะก็กลายเป็นหนังสือพวกหมอดูลายมือวิธีการก็คือเราจะไปดูสาวๆตรงๆไม่ได้เราก็ต้องแอบดูใช่ไหมทีนี้ไอ้หนังสือที่ถือมันหนังสือลายมือเขาบอก ไอ้สาวๆที่คุยกับเพื่อนเราบอกอ้าวนั่นเพื่อนเธอ ดูได้เหรอบอก คือเมื่อตกกระไดพลอยโจรเราดูลายมือดูดวงได้ต้องอ่านก็กลายเป็นว่าต้องไปขลุกอ่านอยู่ตรงนั้นนะ อ่านทุกเล่มทุกเสาร์อาทิตย์ทุกวันหยุดก็ไปที่หอพระสมุดแห่งชาติ ปี 2534 เนี่ยเข้าเป็นเรียนปีหนึ่งเรียนมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในขณะนั้นเนี่ยเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมความรู้ที่ สมาคมโหรในประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ตอนนั้นอายุน้อยที่สุดบรรดาเพื่อนเนี่ยตอนนั้นเราอายุไม่ถึง20อะนะ เพื่อนฝูงก็อายุ40 50กันหมดแล้วนะ ครูบาอาจารย์ที่สอนเราตอนนั้นก็อายุ70 80หมดแล้วแปลกนะพออาจารย์เรียนจบนะหมายว่าเรียนวิชานี้เรียนวิชานี้จบนะโหราศาสตร์จบลายมือจบครูทยอยตายที่ เหมือนกับครูรอเราอยู่อ่ะพอเรียนปี2มหาวิทยาลัยพ่อแม่บอกไม่มีเงินส่งตัวเองส่งเรียนแล้วผมอาจารย์เลยต้องส่งตัวเองเรียนโดยการเป็นหมอดู ยามคนรับรถนะ ร้านหมอลำซิ่งหน้ารามเอาพวกตรงเลยนะ ก็คือทำหลายอาชีพมากเลย เพื่อส่งตัวเองเรียนให้จบอ่ะก็เริ่มไปนั่งพยากรณ์ ที่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีศูนย์อนุรักษ์โหราศาสตร์ไทยอยู่ แล้วพอปี236 37ก็ไปนั่งดูที่โรงแรมชาลีน่าน่าจะประมาณ37 38หรือ38 39เนี่ยโรงแรมชาลีน่าซอยมหาไทยก็เริ่มดูในสมัยนั้นก็เริ่มดูให้สมาคมซอนต้าโรตารี่ไลออน สมาคมสภาสตรีสภาสตรีหญิงนักธุรกิจงานกาชาดจังหวัดก็ นายกเหล่าชากาชาดจังหวัดก็คือภรรยาผู้ว่าก็ไปดูหลายจังหวัดโอ้โหครึ่งค่อนประเทศ วนเวียนอย่างนี้นะในจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดูดูครั้งละไม่เกิน200เป็นหมอดูสักพักหนึ่งที่นั่นน่ะที่โรงแรมชาลีน่าปรากฏว่า คุณยานันบอกต้องจัดงานเปิดตัวใหญ่แต่นักข่าวดูให้ฟรีบอกจะดูให้มันฟรีทำไม โปรโมทค่ะไม่ต้องโปรโมทมันมีวิชาของแท้แล้วบอกเอาเถอะค่ะอาจารย์ขอร้องจีขอร้องก็ได้ดูฟรีใช่ไหมจะอัดเต็มที่เลยอัดเต็มที่เลยแล้วก็ดูแบบแรงๆเลยว่าดวงชะตาเป็นไงบ้างจะเดินทางจะย้ายจะเปลี่ยนคือทายไปเลยครับถ้าไม่แม่นก็เปลี่ยนอาชีพไปเลยจะมาเป็นทำไมใช่ไหมเพราะเราก็จะเรียนจบอยู่แล้วนี่นะก็จะรับปริญญาจะไปกลัวอะไรล่ะ ก็สไตล์ฟันธงนั่นแหละเข้าใจไหม ถามว่ามั่นใจไม่ได้มั่นใจวิชาว่าไว้แบบนี้ก็ทายตามวิชาสิเราจำได้ทั้งหมดน่ะเห็นอะไรก็ทายแล้วดูทั้งลายมือดูทั้งดวงประกอบมาด้วยนะ ไอ้จุดเนี้ยมันเป็นการดังแบบซึมลึก มันไปอยู่ในหัวใจของบก.หนังสือนิตยสารหลายเล่มมาก แล้วเราดูแบบแรง แรงจริงๆหลังจากนั้นนะมาเลยไม่รู้มายังไงนะน่าจะเป็นคุณแหววพามาแหม่มจินตราสุขพัฒน์นาตยาแบงแดงบุหงาอ้อมสุนิสาสุขบุญสัง กระดุมหว่องตระกูลเลยนะคือมาอูมา แต่ก่อนนี้ไม่มีใครอยากเป็นหมอดูหรอก ไปสนามหลวงใช่ไหมหมอดูข้างสนามหลวงไปท่าพระจันทร์หมอดูท่าพระจันทร์ไปมั่งบางบุญคลองดูหมอไม่หนูดูหมอไม่หนูนั่งตัวนี่พวกนี้อยู่มันดูโคตรกระจอกเลยในความรู้สึกของคนน่ะมันดูเหมือนกับอาชีพหมอดูก็อยู่แค่ตรงนั้นน่ะนี่คืออาจารย์ไม่ได้เหยียดหมอดูหรือว่าหมอดูด้วยกันนะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันก็ดูแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง ภาพปึ้งที่เห็นอาจารย์คืออะไร 12 ราศีผูกในไทยใส่สูตรดวงชะตาท่านที่จะรวยในรอบสัปดาห์นี้ได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ เนื่องจากตอนนี้ลัคนาราศีตุลมีดาวอังคารโคจรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมไป 45 วันชาวราศีตุลจากนี้ไปรวยฟันธง มีหลักการแล้วมีเรื่องราวมีสถิติให้พิสูจน์ได้ แล้วภาพดูดีทุกคนอยากเป็นหมอดูหมด ตั้งแต่อาจารย์ทำภาพนี้ปรากฏตอนนี้หมอดูเจอเป็นความสง่างามลบคำครหาว่ามั่วเอ้ยเขามีหลักการแล้วถ้าหลักการอาจารย์มั่วหมอดูคนอื่นที่มีความรู้ก็ด่าอาจารย์ถูกต้องไหม ในความเป็นทนายความในความเป็นหมอในความเป็นนักวิทยาศาสตร์มันก็มีถูกและผิดต้องทดลองถูกผิดทั้งนั้นไม่มีใครมีถูกแต่เพียงถูกหรอกอาจารย์ก็เหมือนกับวิชาชีพอื่นๆนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันถูกมากกว่าผิดหรือผิดมากกว่าถูกถ้าผิดมากกว่าถูกเนี่ยคุณไม่ต้องปรึก ตัดไปพิพากษาเราเลยไอ้คนที่เขาคิดกับเราว่าจะมาดูดวงหรือไม่ดูเขาจะเป็นคนตัดสิน แล้วความแม่นหรือไม่แม่นมันก็ขึ้นอยู่กับคนถูกดู มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับขี้ปากใคร เวลาใครมาดูดวงอาจารย์นะบอกวันเดือนปีเวลาเกิดมานั่งหุบปากไปดวงชะตานี้ลัคนาอยู่ราศีเมษดาวอังคารอยู่ในเรือนอริเป็นคนกวนประสาทเคยเกิดอุบัติเหตุ2 ครั้งคือจะทายเลยครึ่งชั่วโมง ที่ทายมาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงใช่ไหมถ้าไม่ใช่เชิญกลับไม่คิดตังค์ใช่ดูกันต่ออย่างนี้เลย อาจารย์ไม่หยุดแค่การดูหมองี้อาจารย์พัฒนาเรื่องโปรแกรม หมอดูมันต้องมีโปรแกรมผูกดวงวางลัคนามันต้องผูกดวงให้ได้ว่าคนเกิดเมื่อ100 ปีที่แล้ว200 ปีที่แล้วที่เป็นดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ดวงรัชกาลที่1รัชกาลที่2ดวงคนสำคัญดวงพระเจ้าตากก็ต้องดูให้ได้ว่าเขาเกิดในมุมดาวอย่างไงอ่ะใช่ไหมมุมดาวไงอาจารย์มีหมดเพราะนั้นจะต้องพัฒนาไอ้โปรแกรมอย่างที่ว่าเนี่ยผูกดวงชะตาตามดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าหมายว่านะคนคนหนึ่งที่คลอดออกมาปุ๊บดาวมันทำมุมยังไงกันกับดวงชะตาจุดกำเนิดเขานี่คือการพัฒนาโปรแกรมการผูกดวงและให้คนใช้บริการฟรีในช่องดวงมันจะเขียนเลยว่าตนุแปลตัวเราเองกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะดาวเดิมเจ้าเรือนตนุคืออะไรและตอนที่ผูกดวงแล้วไปอยู่ตรงไหนในวันเดือนปีเวลาเนี้ยเวลาที่คุณเกิดเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยดาวในหนึ่งเรือนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ถึง12เรือนหมายความว่า คนเกิดลัคนาราศีเมษมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารในวันเวเดือนปีที่คุณเกิดเนี่ยอาจจะกุมกับลัคนาราศีเกิดเป็นเกษตรอาจจะอยู่ในราศีพฤษภเรียกว่าตนุกระดุมพระอาจจะอยู่ในราศีมิถุนเรียกว่าตนุสหัชชะอาจจะอยู่ในราศีกรกฎเรียกว่าตนุพันธุมันจะไปเรื่อยๆอาจจะอยู่ในราศีสิงห์เรียกว่าตนุปุตตะอาจจะอยู่ในราศีกันเรียกว่าตนุอริ หากว่าคุณผูกดวงแล้วดาวประจำตัวเลข3คุณไปอยู่ในอริมันจะเขียนไว้ในอริอยู่ในกรอบกลมๆนะ ของระบบที่ว่าเนี่ย แปลว่าอย่าใช้เลข3ในเบอร์โทรศัพท์นะเว้ย